ลูกค้าพบปัญหาท่อล้างจานอุดตันนะครับ แล้วก็อยู่บ้านมา2 ปี กว่านะครับ แต่ว่าเราก็ใช้งูเหล็กทะลวงแล้ว นะครับผลปรากฏว่าไม่มีอะไรเลย เรามาเปิดถังกันดูนะครับว่า ในถังมีอะไรไหมมีไขมันมีอะไรหรือเปล่า นะ ไขมันเต็มถังนะครับ ไขมันเต็มถังนะ ก็ลูกค้าไม่เคยทำความสะอาดถังปิดเอาไว้นะครับ2 ปีกว่าโอเคครับ ก็เดี๋ยวเราก็มานำเสนองานแล้วก็แก้ไขปัญหาครับ โอเค
เสร็จแล้วมันจะมาอยู่ตรงนี้เหรอครับ
มันอ้อมไปใต้บ้านครับ
เดี๋ยวโทษนะครับแก๊ป
ไปหน้าบ้านก่อนเลย
ครับผม
โอเค ก็นี่ปิดฝาเนาะ
อืม
นี่คือที่เห็น1ถังไปแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะตักเพิ่ม
ครับอันนี้จะเอาถุงนะ
ค่ะขอบ
โอเคครับผมขอบคุณมากเลยครับผม
อ๋อ นี่คือ
ไขมันครับ
ไขมันล้วนๆนะ
ใช่ครับเนี่ยเยอะขนาดนี้
โอ้
พี่ดูดิ
ไขมันเยอะมาก
อื้อหือ พอกันนะเอ๋
พอก่อนด้วยท่อทางออกเยอะมากเลย เนี่ยครับท่อทางออกเยอะมากเลย ในบ่อนี้เปิดไฟไว้ก็ได้ เห็นป่ะไม่รู้ โอเคนะ ยิงให้ครั้ง
เสียงดังหน่อย เสียงดังหน่อย
ออกไหม
ได้ยินเสียง
นี่ไงออกมาแล้วนี่เป็นแท่งเลย นี่ที่มือนี่ต่อเนี่ย แท่งหนาขนาดนี้ โอ้ โอเค ก็
อ๋อ
ทีนี้ถ้าเราเอางูเหล็กไปทะลวงมันไม่ออกเพราะมันแข็ง
ไม่ออกอยู่แล้วเพราะว่าใช่เพราะว่าไขมันมันล้น
ไขมัน ไขมันมันก็เหมือนเทียนอ่ะ
มันล้นอ่ะ
มันเหมือนเทียนอ่ะ
ครับครับ
ถ้าเราไม่เคลียร์มันอ่ะไม่ยิงที่ตัวเขาเลยเนี่ยไม่ทำให้ตัวเขาละลายหรือแตกเป็นชิ้นเล็กเนี่ยเขาไม่ออกอะครับ
ผมไม่ออกแล้ว
ใช่ครับ
งูเหล็กมันอาจจะได้ก็เป็นแค่เป็นพวกผม
อ่ะส่วนใหญ่แล้วงูเหล็กเป็นผมแนะนำติดไว้ว่าเอาไว้สำหรับห้องน้ำชั้นสองอย่างเงี้ยนี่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 เห็นไหม
หรือว่า ผม เออ โอ้อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้ อันนี้คือเป็นน้ำที่มันขังออกมา
ใช่
อ่าครับผมโอเคครับ เข้าใจแล้วว่าทำไมมันถึงตัน
คือไอ้ช่วงที่เรางูเหล็กลงไปได้ไขมันมันจะลอยอยู่ด้านบนของท่อแต่ข้างล่างท่อเนี่ยงูเหล็กมันหนักถูกไหม
อ่า ครับ
มันก็วิ่งอยู่ข้างล่างมันไปได้
มันก็วิ่งอยู่ข้างล่างไปไม่ได้
ไปมันไปได้แต่ว่ามัน
มันไปได้แค่ข้างล่าง
มันไปข้างล่างแต่มันไปเอาตัวที่อยู่ข้างบนอะออกไม่ได้
ข้างบนออกไปด้วยอ่า อ๋อ
อืม
อืม
ก่อนนะ ก่อน
อืมแบบล้วนๆน่ะ
พี่ให้พี่ก็ส่งให้พี่มั่งนะเราไม่ขายร้านเลยนะ
อ่าฮะ
ครับผม
อ่าฮะ
ไม่ได้ขายเลย ต้องมาสะอาดจะใส่นี่แข็งนี่เลยนะ
คือหมายถึงว่าจะต้องทำไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำที่
จนน้ำจะไม่ออกมาจะไม่มีไอ้ตะกอนพวกนี้ออกมาอีกเลย
ล้างให้สะอาดเลยอะเช้า
อ๋อ จะใสก็คือเหมือนล้างเหมือน
ใช่
ใช่ไหมเอาเททิ้งก่อน อับของน้ำอ่ะและอีกอย่างหนึ่งปัญหาที่คุณลูกค้าพบอ่ะเขาไปใส่ข้องอทางออกอ่ะ
ครับครับ ท่องอ
จะไปดูตามดูในวิดีโอ
อ่าโอเค
เส้นท่อเส้นเนี้ยไขมันยาวไปขนาดนี้
หมายถึงว่าซ่อนท่อตอน
ท่อทางออกจากด้านนี้
เนี่ยเอาเหรอครับ
ใช่เพราะว่าเขาไปใส่ข้องอหงายขึ้นไว้อย่างนี้
ครับครับ
ตอนนี้ผมก็ปรับข้องอไว้ให้ด้านนี้
ให้มันในอ๋อครับ
ไม่ให้น้ำขังในท่อ
ไม่ให้น้ำขังในท่อไม่ให้น้ำขังในท่อที่ระบายออกมี
ใช่ถูกต้องโอเคครับผมเรียบร้อยครับสำหรับงานนี้ก็ประกอบท่อ
ได้
นะใส่ปากท่อทางออกก็ดักน้ำดักกลิ่น <laughs> แต่ว่าดักไขมันล้วนๆอยู่ในท่อ นะครับก็ของลูกค้า2
ได้กด
ปีนะอยู่มา2 ปีก็เต็มอย่างที่เห็นทางออกโดนบล็อกไว้ที่ทางออก
อ๋อ อ๋ออ๋อฟัง
เอาเลยครับไม่เป็นไรครับผมโดนบล็อกไว้ที่ทางออกแล้วก็ทำให้การไหลจากทางออกออกไม่ได้
อ๋อฟังนะ
แล้วก็ส่วนของตัวบ้านเมื่อมาอัดแน่นที่นี่ก็ทำให้ลามไขมันลามเข้ามาในเส้นท่อ นะครับอย่าลืมครับ 0863453568 แก้ท่อตันช่างเอยินดีให้บริการ โทรมาปรึกษากันก่อนนะครับและเข้าใจตอนนี้เรา restart ระบบใหม่เริ่มต้นใหม่เลย โอเค